ทรงทำมรรคที่ยังบ่เกิดให้เกิดขึ้น ตถาคโต ภิกขเวอรหังสัมมาสัมพุทโธ อนุปปันนัสสะ มัคคัสสะ อุปาเดตา ดูกรภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เฮ็ดมรรคที่ยังบ่เกิดขึ้น ให้เกิดขึ้น ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลาย ว่าพระองค์ทรงหลุดพ้นแล้วเพราะบ่ถือมั่นขันธ์ห้า ภิกษุผู้หลุดพ้นแล้วด้วยปัญญา ก็บ่ถือมั่นขันธ์ห้าคือกัน ส่วนความต่างกันก็คือพระองค์ เฮ็ดมรรคที่ยังบ่เกิดให้เกิด แล้วประกาศบอกไป และสาวกทั้งหลายก็ดำเนินตาม ไปตามที่เพิ่นบอก มรรคที่ยังบ่เกิดขึ้นให้เกิดขึ้นเช่น พระพุทธเจ้ากัสสปะ ทรงให้อริยมรรคเกิดขึ้น ทรงค้นพบอริยมรรคแล้วปฏิบัติตนจนตรัสรู้ ในระหว่างนี้บ่มีศาสดาอื่นเฮ็ดมรรคนี้ให้เกิดขึ้นได้ ทรงเลิศกว่าสัตว์ทั้งปวง ยาวตาภิกขเวสัตตาอัปปดาวาดวิปดาวาจตุปดาวา ตถาคโต เตสังอัคคมัคขายติ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ดูกรภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ผู้บ่มีเท่าก็ตาม มีสองเท่าก็ตาม มีสี่เท่าก็ตาม มีเท่ามากมายก็ตาม มีรูปก็ตาม บ่มีรูปก็ตาม มีสัญญาก็ตามบ่มีสัญญาก็ตาม มีสัญญาก็บ่แม่น บ่มีสัญญาก็บ่แม่นก็ตาม มีอยู่สักเพียงใด พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า กล่าวได้ว่าเป็นยอดแห่งบรรดาสัตว์เหล่านั้น ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลาย ทรงเปรียบเทียบว่า ในหมู่สัตว์ พระองค์เป็นผู้เลิศกว่าสัตว์ทั้งปวง ในบรรดากุศลธรรมทั้งปวง มีอัปปมาทธรรม ธรรมคือความบ่ประมาทเป็นมูล กุศลทั้งเบิดทั้งมวลนี่ลงในความบ่ประมาท เมื่อบ่ประมาทก็จักเจริญในอริยมรรคมีองค์แปดได้ ทรงบ่มีกำมืออาจารย์ นัตถานันดะตถาคตัสสะ ธัมเมสุ อาจริยมุตถิ ดูกรอานนท์ กำมือของอาจารย์ในธรรมทั้งหลาย ย่อมบ่มีแก่ตถาคต ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่พระอานนทเถระ ก่อนปลงพระชนมายุสังขาร ทรงพระประชวร พระอานนท์เกรงว่าจะปรินิพพาน จึงทูลว่ายังอุ่นใจอยู่บ้าง เพราะพระองค์ ยังบ่มีพระดำรัสแก่ภิกษุสงฆ์ แสดงว่ายังบ่ปรินิพพาน จึงตรัสว่าภิกษุสงฆ์ ยังจะหวังอีหยังในตัวเฮาอีกเล่า และพระภาษิตนี้ คำว่า อาจริยมุตถิแปลว่ากำมือของอาจารย์ ได้แก่มือที่กำไว้ใส่เรียกอาการของอาจารย์ภายนอกพระพุทธศาสนา ที่หวงวิชา บ่ยอมบอกแก่ศิษย์ขณะที่ตนเองยังหนุ่ม แต่จะบอกแก่ศิษย์ที่ตนรัก ขณะที่ตนใกล้จะตายเท่านั้น ซึ่งพระพุทธเจ้าบ่ทรงปฏิบัติจังสัน อัศจรรย์ใจกุ้งกุมกินปลาหมึกใหญ่ปลาซิวไล่สวบแขหนีไปซ่อนหลืบหินเอียนเปิดน้ำหนีจากวังตมมันไปแปลงห่วงหั่งอยู่เทิงปลายไม้ ความหมายเป็นที่น่าแปลกใจที่กุ้งตัวน้อยพยายามจะกลืนกินปลาหมึกใหญ่ปลาซิวไล่กัดกินแข่จนต้องหนีไปลี้อยู่ที่หลืบหินปลาไหลกระเบือนายน้ำต้องลบหนีออกไปสร้างหั่งอยู่เทิงปลายไม้ คำอธิบายบุคคลที่มีจิตประกอบไปด้วยโลภะโทสะและโมหะย่อมกระทำในสิ่งที่ผู้อื่นคาดบ่ถึง บางทีความโลภความโกรธความหลงมีหลายเกินไปก็เฮ็ดให้มีพฤติกรรมที่น่ารังเกียจอาจเป็นสาเหตุให้ผู้ที่เพิ่นมีศีลธรรมเกิดความอิจฉาละอาใจต้องหลบหนีไป เพื่อให้เขาได้มีจิตสำนึกบ้าง เช่นกรณีสมัยหนึ่งที่พระพุทธองค์ต้องปลีกวิเวกหนีจากหมู่สงฆ์ ที่ทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างพระธรรมธรกับพระวินัยธร ต่างคนก็ต่างถือทิฏฐิมานะว่าตนเองเป็นฝ่ายถูก บ่มีผู้ใดยอมผู้ใดแม้พระพุทธเจ้าจะทรงห้าม ก็บ่มีผู้ใดเชื่อฟังจนต้องปลีกวิเวกหนีไปอยู่ลำพังพระองค์เดียว ในป่าเลไลโดยมีลิงและช้างเป็นผู้ที่อุปถากดูแล นี่ก็เพราะอำนาจของโลภะโทสะโมหะ ของพระสาวกในสมัยนั้น